สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับอยู่กับช่องนะครับ PALM PRODUCTION นะครับมื้อนี้นะครับผมนะครับได้มาที่สำนักงานนะครับเครื่องเสียงไพฑูรย์ซาวด์เครื่องในนะครับมื้อนี้เราสิพามาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับการนะครับลองเครื่องเสียงเพิ่นนะครับเป็นชุดใหม่นะครับในฤดูกาลนี้นะครับเราสิพาไปเบิ่งเป็นจังไดครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะครับภายในนะครับบ้านเพิ่นนะครับสำนักงานเพิ่นเป็นจังไดครับเดี๋ยวไปกันเลย ครับตอนนี้ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ
ครับผม
ชุดเครื่องเสียงนะครับ ทีมงานไพฑูรย์ซาวด์นะครับ
ครับ
อยู่กับหัวหน้าเพิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสิแนะนำนะครับ
ครับ
ซอยแนะนำ
มื้อนี้
นะครับเริ่มจากไมค์ก่อนนะครับเนาะ
ครับ จากไมค์ครับเขาใส่ พิโรเทคครับ ตองเจ็ด
ครับพิวเทคตอนเจ็ดนะครับ
ตองเจ็ด อ่ากับพื้นๆเขาใส่ไป ใส่ได้มาตรฐานอยู่
ครับ
อ่า ครับ มีครับใช้ ไม้ดาด
ครับ
เอ็ม อาร์ สิบแปด
ครับผม
ครับเต็มทุกสองพอดีครับ ดนตรีสดเด่นสบายครับ
ครับ เต็มพิกัดเนาะครับเนาะ
ครับอ่าส่วน power ครับ power เฮา ใส่ของ Arctic Audio นะครับ ของแบรนด์แบรนด์ Arctic Audio มหาสารคาม จากช่างรักครับ ช่างรัก อันนี้คือ เซต สองร้อย สองร้อยวัตต์อ่าครับเบสข้างละข้างละข้างละสองครับ
ครับผม
ครับเบสข้างละสอง สองแท่นนี้ แท่นนี้ครับกลาง อ่าครับกลาง ดอก ตู้ละดอก เอ้ยตู้ละ channel อ่าตู้ละ channel
ธุระชแนล ครับ
อันนี้คือสี่ channel สี่ channel Arctic นะครับนะ ไอ้สี่ channel คือมอนิเตอร์ของกลองหน้าเวทีเอ่อตรงนี้เซตเซตนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปตู้ครับใช่ไหมครับตู้
ครับผม อ่ะได้ไปเบิ่งตู้กันนะครับ
ครับ
ครับผมพี่ปาล์ม Channel ครับ
อ่า
PALM PRODUCTION
ตัวนี้เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ของเขาเองครับ P ทู Audio ครับ เป็นแบรนด์ตู้เบส sub เบส
ครับ
P ทู Audio เบายกง่ายครับ ตัวนี้ใส่ดอกของ Arctic Audio หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ ดอก สิบแปด นิ้ว ทั้ง แปด ใบครับ ทั้ง แปด ใบเลยนะครับ เสียงกลางครับ เสียงกลางก็เป็นแบรนด์ของ P ทู Audio เป็นแบรนด์ของเจ้าของเอง
ครับ
เป็นสเปคนี่ก็คือ สเปคก็คือถ้าไปมินิก็เบสข้างละสี่ กลางข้างละใบ อ่า ถ้าเกิด ชุดใหญ่ เบสข้างละแปด กลางข้างละสอง
ครับ
ครับ ฝากไว้ด้วยครับ
อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับเนาะ
ครับนี่ครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรครับกะ
เอาตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้สวยๆมาอ่าเบอร์โทร
โอเค นะครับ เบอร์โทร P ทู Audio นะครับ สามารถสั่งตีตู้ได้นะครับ
ครับผม
นะครับ ที่สำนักงานไพฑูรย์ซาวด์นะครับ อ่า ฝากนะครับ ฝากเครื่องนะครับ
ฝากเครื่องนะครับทีมงานไพฑูรย์ซาวด์ ครับ อ่าดนตรีนะครับอ้ายไส้มิวสิกครับ
ครับผม
ครับผมครับ
อยู่ที่สำนักงานที่ไหนครับผม
อยู่ที่สำนักงานไพฑูรย์ซาวด์ครับ บ้านเขื่องกลางตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลครับผม
ครับขอเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับผม
เบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด แปด สาม
ครับ Facebook ครับ
ครับผม Facebook ก็เฟซเข้าเฟซไพฑูรย์ซาวด์
ครับ
มิวสิกอ่าครับ
ครับผม
ชื่อเฟซครับผม
ครับผมนี่คือบรรยากาศครับขอบคุณหลายครับผม
โอเค ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ นะครับบรรยากาศการทดลองเครื่องนะครับทีมงานไพฑูรย์ซาวด์นะครับนี่คือตู้นะครับตู้โลนะครับ พี ทู Audio นะครับเสียงกลางนะครับเป็นแบรนด์เพิ่นเองนะครับเป็นแบรนด์ของช่างไพฑูรย์เองนะครับทั้งหมดเลยนะครับอ่าชุดนี้ก็สิไปในรูปแบบของนะครับตู้โลแปดใบนะครับเป็นดอกสิบแปดนะครับดอกสิบแปดนะครับพร้อมเสียงกลางนะครับตัวมอนิเตอร์นะครับรับงานดนตรีสดนะครับรับงานนะครับอิเล็กโทรลำซิ่งนะครับในรูปแบบชุดมินิหรือว่าชุดเต็มนะครับติดต่อเพิ่นได้นะครับผมนี่คือทีมงานสำนักงานไพฑูรย์ซาวด์นะครับ
ผมคิดว่าแล้วฝากมอนิเตอร์ได้ไหมฝากมอนิเตอร์ได้ไหมมอนิเตอร์
ครับ มอนิเตอร์ครับ
อ่ามอนิเตอร์ มอนิเตอร์สิบสองนิ้ว
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นแบรนด์
มอนิเตอร์ เป็นแบรนด์ พี ทู Audio หมดครับ
พี ทู กันนะครับเนาะ ครับ
เป็นแบรนด์ พี ทู Audio ครับ ดอกสิบสองนิ้วครับ
ดอกสิบสองนิ้วนะครับเนาะ
แหลมหัวจรวด
ครับ
อ่าเฮ็ดเองหมดไอ้เฮ็ดเองหมดครับนี่ครับ เป็นเขาผลิตพร้อมนะครับ เป็นผลิตผลิตผลิตของตัวเอง แบรนด์ตัวเอง
ครับผม
พี ทู Audio ย่อมาจาก
ไพฑูรย์
ไพฑูรย์อ่า
ครับผมนะครับของสร้างไพฑูรย์เองนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้โลเสียงกลางแล้วก็มอนิเตอร์นะครับทั้งเบิดเลยนะครับเป็นแบรนด์ของเพิ่นเองนะครับติดต่อได้นะครับผมจันปอนครับทีมงาน
เออ
ครับ
ดอกแก้วครับ
ครับผม
ครับผม
ตำรวจมากเลย
มาผู้เดียวครับ
ตำรวจมาก
มาคนเดียวครับ อายุไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด
โอ้ตำรวจว่ะผมไปงานประจำเลย
อันนี้ช่องช่องยังครับนี่
อ่า
ช่อง
ใช่ครับ
ผม
ช่องคอร์ดปะครับ
ไปงาน ไปไปงานโรงพักประจำหน้าละบ้าง
ช่องสง่ำปะครับ
โอ้ยแห้งเลยครับ
จำได้
อุ้ยช่องยังครับนี่เอ่อเอ่อช่องช่องเอ่อ
ผมปกติผมอยู่
ช่องยังลืมลืมครับลืมลืม
เรื่องบ่ครับ
เออ ช่อง โอ้ช่องช่องพี่ปาล์มนะครับ
ครับผม
พี่ปาล์มโปรดักชั่นนะครับ
คือสิขึ้นออกนะครับเนาะ
เอ
อัน้อันอันนี้แค่
ย
YouTube ป่ะครับนี่
ครับผมบ่บ่ได้เฮ็ดครับ
เศร้าหรอป่ะครับ
เศร้าเลยครับเศร้าเลยคนติดตามมาหลายครับ
เอ้
คนติดตามมาหลายครับ
ฝากนำกับส่องทศปร Channel นะครับน้องไส้ครับ
สปอร์ต Channel ครับมือคีย์บอร์ดดอกแค่เลยครับโสดครับ
ครับผม อันนี้อยู่กับจานไส้ครับไอไส้มิวสิกครับเอาฟัก
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ไอไซมิวสิกครับ ครับ ฝากชื่อฝากเสียง นักดนตรีน้องใหม่ครับ
ครับ
ฝากชื่อฝากเสียงด้วยเด้อครับเด้อ
ครับ เบอร์เบอร์โทรที่ตอนนะครับอาจารย์
เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหนึ่งห้า เก้าเจ็ดแปดเก้า ครับ
ครับผม
ครับ ราคาย่อมเยาครับ
ครับติดต่อได้ที่ Facebook มีไหมครับอาจารย์ครับ
เฟซบุ๊กไอไซมิวสิกครับ
ไอไซมิวสิกนะครับผมนี่คือทีมงานไอไซมิวสิกนะครับผม
ครับผม ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ไซครับ
ครับผม
ความต้องกับเขาใจดี ด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลและของเธอผิดหวัง ใหญ่จังพ่อขึ้นอย่างไรน้อยมันกุกกังคนที่ไอ้ทางก็อยู่สุขสมหวัง ไอ้น้ำตาพัง ก็แล้วแต่ เชิญจ้า เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษากินเศร้าคำเนี่ยเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษากินเศร้าคำว่าเสียงอ้อนแก่นแก่นว่าหน้านางรอคอน้ำพริกพอสักทีก็ต้องข้อต่างกันแล้วแต่เธอเรื่องน้องไม่อาจทำมันไป ก็แล้วแต่ใจ ของนางเดือของนางเดือ ขอบคุณสำหรับเจ้าของสถานที่วันนี้ครับทีมงานเครื่องเสียงดีวีดีมาตรฐานครับสำนักงานอาจารย์ไพฑูรย์ และกับมิวสิกซาววันนี้ขอบคุณทางที่งานไอซ่ามิวสิกครับขอบคุณน้องสลากเบลธนพรเมืองศรีครับขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่
ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่ เนี่ย
สวัสดีครับทศพร Channel นะครับ โสดนะครับผม
เห็นบอกไหมครับเห็นบอกไหม
เว้ย โสดนะครับทศพร Channel F F B มานะศักดิ์นะครับ F B มานะศักดิ์คงภาพ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เข้าช่องไอ้ปาล์มนะครับ PALM PRODUCTION นะครับ
บอดีบอดี
สวัสดีครับ กลับบ้านก่อน
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ในบ้านสำนักงานไพฑูรย์ซาวด์นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะครับช่อง PALM PRODUCTION นำเดี๋ยวเราสิมีคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ